จุดเริ่มต้นแห่งมิตรภาพ ณ สวนทุเรียนเขียวชอุ่ม เด็กชายเซี่ยงไฮ้เดินยิ้มร่าในหมวกแก๊ปสีฟ้า สายตาเขาไปสะดุดกับเจ้าหมาพิทบูลตัวใหญ่สีทองแดง ชื่ออั่งเปา และหมาจิ้งจอกตัวผอมแววตาฉลาดชื่อไข่ต้ม ทั้งสามสบตากัน ก่อนจะยิ้มให้กันอย่างเป็นมิตร มิตรภาพใหม่จึงเริ่มต้นใต้ต้นทุเรียนที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆลอยมาในสายลม
วางแผนปรุงอาหารใต้ต้นมังคุด ใต้ต้นมังคุดลูกม่วงเข้ม เซี่ยงไฮ้ยืนขึ้นกับใบหน้าจริงจัง เขาเขียนแผน Cooking Plan ลงบนใบตองอย่างตั้งใจ อั่งเปานอนเหยียดยิ้มอยู่ข้างๆ ส่วนไข่ต้มกำลังหรี่ตาจ้องตะกร้าเครื่องเทศที่เตรียมไว้ พวกเขากำลังจะสร้างอาหารจานพิเศษด้วยแรงใจและพลังของสามัคคี
ลงมือเก็บวัตถุดิบ แผนพร้อมแล้วก็ถึงเวลาลงมือ เซี่ยงไฮ้ปีนบันไดไม้เก็บมังคุดอย่างคล่องแคล่ว อั่งเปาใช้แรงผลัดเกวียนที่บรรทุกทุเรียนลูกโตๆ ส่วนไข่ต้มก็กระโดดลอดพุ่มไม้ เพื่อเก็บตะไคร้ ใบมะกรูด และสมุนไพรหลากกลิ่น เสียงหัวเราะของทั้งสามดังก้องไปทั่วสวนผลไม้ ครัวเล็กในสวนใหญ่ กลางลานหญ้าใต้ร่มไม้ใหญ่ เซี่ยงไฮ้จัดเตรียมครัวด้วยกระทะและใบตอง อั่งเปานำฟืนมาจุดไฟ และไข่ต้มเรียงวัตถุดิบอย่างเป็นระเบียบ ครัวกลางแจ้งที่สร้างด้วยความตั้งใจของเพื่อนทั้งสาม พร้อมแล้วสำหรับการปรุงจานพิเศษที่ไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติ แต่คือพลังแห่งมิตรภาพ เปลวไฟเต้นระบำในกระทะดินใบใหญ่ เซี่ยงไฮ้ค่อยๆ คนแกงมังคุดผสมทุเรียนอย่างพิถีพิถัน อั่งเปาหั่นกระเทียมด้วยกรงเล็บอย่างชำนาญ ส่วนไข่ต้มโรยใบโหระพาเป็นจังหวะ ภาพทั้งสามปรุงอาหารร่วมกันด้วยรอยยิ้ม สื่อถึงความสามัคคีที่หอมหวาน พอๆกับกลิ่นอาหารที่ลอยฟุ้ง
แบ่งปันด้วยรอยยิ้ม เมื่ออาหารพร้อม ทั้งสามเพื่อนรักยกหม้อไปใต้ต้นทุเรียนและมังคุด รินอาหารใส่จานไม้ และเชิญเพื่อนสัตว์ในสวน ทั้งกระรอก นกยูง กระต่ายและเม่น มานั่งร่วมวง เซี่ยงไฮ้ยิ้มกว้าง อั่งเปาแกว่งหางอย่างสุขใจ ไข่ต้มเลียริมฝีปากเบาๆ มื้อนี้ไม่ใช่แค่อร่อย แต่มันอบอวลด้วยความสุข ความรัก และพลังของการร่วมมือกัน